สวัสดีครับแฟนมวยครับโอ้โหก็เมื่อคืนนะครับคู่ของแปดแสนเล็กนะครับก็น่าเสียดายนะครับซึ่งคู่นี้นะครับหลายคนรอคอยนะครับหวังว่าคู่นี้จะเป็นคู่ที่ดุเดือดที่สุดในรายการนะครับซึ่งแปดแสนเล็กนะครับก็เจอกับอาเมียคาโนวิชนะครับก็ชกในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งนะครับซึ่งเจ้าอาเมียคาโนวิชนี่ไฟล่าสุดนะครับเขาเป็นฝ่ายชนะน็อกหนึ่งล้านเล็กมาได้นะครับโอ้โหนี่ชนะน็อกถึงระดับแถวหน้าของประเทศไทยอย่างหนึ่งล้านเล็กได้นี่แปดแสนเล็กก็ไม่น่าจะประมาทนะครับแต่แปดแสนเล็กนะครับผมก็เห็นลงสื่อนะครับบอกว่า ก็ไฟนี้นะครับไม่มันไม่เอาค่าตัวนะครับแปดแสนเล็กบอกนะครับแม่ลูกแรกนี่ก็เดินเข้าหาเลยนะครับก็พยายามเดินต่อยหมัดเตะนะครับแปดแสนเล็กแต่เจ้าคาโนวิชนี่ก็มีลูกที่หนักๆตอบโต้มานะครับก็ไม่ถอยเหมือนกันนะครับมีทั้งศอกกลับนะครับมีจังหวะหนึ่งนะครับแปดแสนเล็กไม่ทันระวังตัวนะครับก็โดน back kick นะครับเรียกว่าเต็มท้องเลยนะครับทนไม่ไหวนะครับก็ ลงไปนอนดิ้นเลยนะครับแหมโดนเต็มๆนะครับใครจะทนไหวนะครับก็แปดแสนเล็กนะครับก็พลาดท่าแพ้น็อกยกแรกให้กับเจ้าคาโนวิชนะครับโดน back kick เต็มท้องนะครับก็ถือว่าเป็นการแพ้น็อกเร็วไปหน่อยนะครับยังไม่ได้เห็น ทั้งคู่นะครับออกอาวุธเต็มที่นะครับนี่แหละครับมวยไทยนะครับพลาดได้นะครับนี่ขนาดเป็นในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งนะครับถ้าเป็นในรูปแบบมวยไทยนี่ ใช้ศอกได้นี่คงจะมันกว่านี้นะครับแปดแสนเล็กก็น่าจะถนัดกว่านี้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ให้กำลังใจกันนะครับพลาดวันนี้นะครับก็นำข้อผิดพลาดไปแก้ไขนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับความใฝ่ฝันของแปดแสนเล็กนะครับก็อยากมีเข็มขัดแชมป์ ONE Championship มา ครองสักเส้นนะครับแต่ตอนนี้นะครับหนทางยังอีกยาวไกลนะครับยังไปไม่ถึงดวงดาวนะครับมีชกในรายการ ONE ลุมพินีนะครับไฟเปิดตัวนี่ก็เปิดตัวไม่สวยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็พัฒนาตัวเองต่อไปนะครับเชื่อเหลือเกินครับว่าเสี่ยแขกก็พร้อมที่จะผลักดันนะครับเจ้าแปดแสนเล็กนี่ก็ผมว่าน่าจะชกในรูปแบบมวยไทยน่าจะดีกว่าในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งนะครับเพราะแกก็ใช้ศอกได้ดีด้วยนะครับสำหรับแปดแสนเล็กอันนี้ความคิดมุมมองนะครับแล้วแฟนมวยล่ะครับชอบแปดแสนเล็กในสไตล์ไหนนะครับก็ให้กำลังใจกันนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับมวยไทยพลาดได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับโดนหนักๆโดนเน้นๆก็ ร่วงได้เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับแต่ไฟนี้แปดแสนเล็กก็อาจจะประมาทคู่ชกไปหน่อยนะครับลืมไปหรือเปล่าว่าคู่ชกเคยชนะหนึ่งล้านเล็กมานะครับก็ให้กำลังใจกันนะครับยินดีกับผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้นะครับ
อย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับหรือต้องการลุ้นมวยนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับมีระบบมาตรฐานนะครับเดิมพันมวยนะครับมวยพักยกนะครับมี rate ราคาให้ดูนะครับพร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับสนใจแอดไลน์มาที่ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับฝากไว้ด้วยครับ